Look at her face. หน้า Tiki บางทีก็เปลี่ยนไปตามมุมนะ Tiki แต่ดูหน้านี้สิ โอ้โห หน้านี่สวยมากเลย Tiki โอ้โห สวยจังเลย Tiki สวยละมุนจังเลย Tiki ดูหน้าหนูสิ นี่ ที่โปะเลย Tiki มานั่งตรงนี้ทุกเย็นเวลาพ่อมาเล่นคอม Tiki ก็มานั่งให้กำลังใจใช่ไหมลูก Tiki เอามาหน้าใกล้ๆ Tiki ดีกว่า เฮ้ย Tiki คนสวยใช่ไหมลูก